เอาอะไรเด้อวันนี้เด้อไปก็บ่ได้สบายเลยพี่น้องสาเลงเงงจังวันนี้รถเก๋งวังกี่มันมัน้งมาเนี่ยรถเก๋รถเก๋อะเน่ะผลิตภัณฑ์มากกล้วยพี่น้องกล้วยไชน่ามากล้วยไชน่าบ banana ชัย banana เมียนอยู่บ่แหล่ะเสียงเป็นความสามารถพิเศษอะเนี่ยเรียบร้อยเลยยกล้อพางข่าไปกับโบได้วันนี้ใส่รถกันส่วนตึงกันเนาะ ้าตอนนี้ครูเก่าวลากได้พี่น้องค่อยไปค่อยมาอ่านั่นเราเอ็ดมือแวบๆเราให้เกลียวการ์ดไปกินจเย็นๆก็ฮาวการต้องรอมันเนาะเดี๋ยวเขาที่ไปสุกซอยเดี๋ยวเขาที่ลงไปสุกซอยสุกซอยโอ้รรถอััันนน้้เาาสิดึงงมท สิทธิ์และสิทธิมาแล้วเเปกนนะถอยเขาไปก่อนไปเนะเจ้าท่านริวตแล้เบิดเอารถดุดมาดึงมาดึงดึงเรียบร้อยดึงอีกเออเป็นไรปีน่ะปีนแน่มันไปได้มันก็เลี้ยงมันจะกลับไปคืนนมืบนออนนี่เไปดึงหัวมันไปแบบนี้ มาดื่มเบียท oh yeah, no ี่นี่ได้สิได้ยิ้มมองล้านหนึ่งในวัยจ่ายเจ้าใครกายน้ำเลือก็บริเตนได้คนเออไม่ไหวเอ็มอยู่นี่กล้วยไม่เคยพักมาหรือว่าปวดซัดเดียวกันเป็นกองมันแบบสี่รถคันหนึ่งทางหลังทามาอยู่สองแหละสองคันแหละไปไปขอไปก่อนขอโบกไม้โบกมือมาเรียกนะ สิ่ีอไปก่อนนัิบอาไว้ต้องสอะไเอาแวนลงบอกว่าขอไปก็ไม่อยากไปก่อนได้วันข้านสิบุรีไปโอ้โหคุณตตามด่าคงจะบอกคงข้ามายืนทำเดีสยวกนโอ้โเจะอดีมว่าถมกใหมแต่จเรื่องนี้บ ไปก่อนบานี่ไปได้แล้วอันนี้กเอโฟมาอ้นี่ก็พอแล้วธรรมดานี้ก็อีกเลยพวกนี้ก็ได้เนี่ยเอาฟล์ดมาส่นี่มีปัญหาอีกรถเพลยเอากขะ้รขึ้นขึ้นดนซุ้มเดียวกันป่ะน้ำแตกอู้นะน้ำแตกน้ำเบกมาเลียงไปโอ้เข้าเหล็กโอ้คุณน้ามานอนยนาทางอยู่รถคันนี้